เปิดรถที่เราใช้มายาวนานถึง 8 ปีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับแก้วค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาเปิดรถที่เราใช้มายาวนานถึง 8 ปีค่ะ คันนี้เลยนี่ก็คือน้องจอดอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันแบบเรียวๆนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้จัดอะไรข้างในเลยไปดูกันเลยค่ะ เย้เข้ามาข้างในตัวรถกันเลยนะคะรถเนี่ยเราเนี่ยจะนั่งเป็นฝั่งคนนั่ง สมัยก่อนเราก็เป็นคนขับก่อนอื่นต้องเรียกพี่ฮอมาก่อนนะคะ เพื่อสตาร์ทรถคือแก้วอ่ะจะอยู่แบบความร้อนไม่ค่อยได้นะ ขึ้นรถมาแล้วก็ต้องสตาร์ทรถเลยแบบนี้ วิทยุ ให้พี่ฮอทักทายหน่อยนะคะนี่เลย
สวัสดีครับ
ก็วันนี้นะคะ เราจะมาเปิดรถเรากัน ซึ่งรถเราเนี่ยรุ่นอะไรบอกเขาไป
มาด้า2นะครับ5ประตู Skyactiv เครื่องเบนซิน
สำหรับรถคันนี้ทุกคนแก้วอ่ะซื้อเป็นอย่างแรกเรียกว่าเป็นของชิ้นใหญ่อย่างแรกในชีวิตเลยนะคะ เมื่อ 8 ปีที่แล้ว8 ปีที่แล้วอ่ะเราเรียนอยู่พอเรียนจบอ่ะเราก็รู้สึกว่าการเดินทางแบบว่าสาวลาดพร้าวค่อนข้างยาก ก็เลยซื้อรถเพื่อจะแบบว่าออกไปงานต่างๆ ได้คันนี้มานะคะแล้วเวลานั่งนะคะ ปกติแก้วก็จะนั่งตรงนี้ทุกคนเดี๋ยวจะมาเริ่มเปิดโซนข้างหน้าก่อนเลยที่เห็นเลยคือสิ่งที่จะเยอะมากๆของแก้วคือเหล่าแก๊งรองเท้านะคะแล้วก็จะมีรองเท้าไว้แบบเยอะมากไว้ออกงานอะไรเงี้ยก็จะแบบเห็นบ่อยๆซาร่ารองเท้า FitFlop อันนี้ก็ FitFlop นะคะไว้ใส่และก็ส้นสูงนะคะซ่อนอยู่ตรงนี้คือบอกแล้วว่าอเนกประสงค์มาอันนี้คือของไนเวสนะคะ ก็ด้านข้างตรงนี้นะคะคือ เดียวมาก อาหารแมวมาจากไหนก็ไม่รู้นะคะ น่าจะแบบไปซื้อของแล้วเขาแถมมา สิ่งที่ขาดไม่ได้คือจะเป็นสเปรย์น้ำแร่อะไรอย่างเงี้ยก็ไว้เติมแบบเขาเรียกว่ามีไว้ตลอดตลอดนะคะนี้ก็จะมี กระจกหนึ่งนะคะ อันนี้ของนาดี้อันนี้ก็คือที่ติด ให้เสื้อแบบไม่เปิดไม่โป๊อะไรแบบนี้นะคะ
ไม่ใช่
แล้วก็จะมีแบบอะไรเนี่ย skincare อะไรอย่างเงี้ยไว้ตรงเนี้ยคือตรงเนี้ยก็คือยาสารพัดสิ่งนะคะแล้วต้องบอกว่ามีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะอยู่ฝั่งนี้และเดี๋ยวเราจะ pan ไปก็คือเราเพิ่งเปลี่ยนมาใช้นะคะ จะบอกว่าเป็นรักแรกพบเลยก็ได้นะคะ คือแก้วเพิ่งเปลี่ยนกล้องติดรถนะคะ เป็น Hikvision F5 ค่ะทุกคน แล้วต้องบอกว่าเครื่องเนี่ยของจริงคือดูดีมากเลยนะคะ แล้วเขามีการใช้งานแบบหลายฟังก์ชันมากๆทุกคนแล้วก็เรียกว่าเป็นกล้องแบรนด์แรกเลยนะคะ ที่เขามีน้ำหอมมาในตัวกล้อง ให้เราเลือกเปลี่ยนเขาจะเป็นฟิลเตอร์เนี่ยให้เราเลือกเปลี่ยนได้ถึง 3 กลิ่นนะคะ เก๋มากอันนี้บอกเลยว่าแบบปังจึ้งแล้วแก้วอาจจะให้ทุกคนดูว่าการใช้งานของเขาเนี่ยชัดระดับ 2K นะคะ คือ ชัดมากๆ คือจับเขาเรียกว่าภาพเนี่ยได้ดี เรียกว่าชัดแบบตาแตกไปเลยนะคะ ทุกคนเก็บรายละเอียดเนี่ยได้ดีนะคะ ทั้งกลางวันและก็กลางคืนแก้วชอบทั้งดีไซน์แล้วก็ความชัดแล้วก็มีความหอมด้วยนะคะ ของกล้องตัวนี้ แนะนำเลยนะคะว่าควรมีติดรถจริง ๆ และต้องบอกว่าโปรโมชั่นของเขานะคะจึ้งมากๆเลย เห็นคุณภาพของความชัดของกล้องแล้วใช่ไหมการใช้งานผ่านแอป การมีแบบน้ำหอมแต่ราคาเขาเนี่ยไม่ถึง 2 แบงค์เทาเลยทุกคน ยิ่งมีโปรโมชั่นเนี่ยก็จะยิ่งคุ้มนะคะ เดี๋ยวแก้วจะใส่ข้อมูลให้ใต้คลิปเลยนะคะ เพื่อให้อ่านกันง่ายๆ เพราะว่าบางทีเนี่ยโปรโมชั่นแต่ละช่วงเวลาเขาจะไม่เท่ากันแต่ราคาดีมากๆ ใครที่กำลังหากล้องติดรถอะแนะนำเลยเปลี่ยนมาใช้แล้วก็ happy ไหมคะ
Happy ครับผม
กล้องชัดแล้วก็สวยแบบดูดีเลยอะได้ใช้ยาวๆแน่นอน
ใช่ แล้วก็มีกลิ่นน้ำหอมให้เลย
ใช่แล้วก็รถหอมจริงนะ แล้วก็ station ที่เรานั่งนะคะ เวลาเราขึ้นรถใช่ไหมเราก็จะใส่เข็มขัดแบบนี้ทุกคนก็จะใช้อันนี้บ่อยมากทุกคนเขาจะเป็นกระจกเวลาเราแต่งหน้าบนรถอะเราก็จะส่องอันนี้ จะดูได้เลยว่าเขาจะเปื้อนๆอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนว่า love มากตรงนี้ที่มีกระจกให้นะนี่น่ารักมากๆนะคะ อันนี้ไปเจอมาแต่ว่าหาของปลูกไม่เจอ หมายถึงว่าแบบลายที่คล้ายปลูกอะไรเงี้ย ก็เลยซื้อมาอันเดียวนะคะ อันนี้จากเดอะมอลล์งามมั้ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่อยู่ในรถด้วยก็คือนี่ค่ะเรามีพระที่ แม่ให้ไว้ตั้งแต่ซื้อรถคันนี้นะคะ แต่อันเนี้ยก็แม่ให้ไว้เราก็เลยไม่อยากเอาไว้ที่อื่นก็เลยไว้ที่นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่อยู่มาน่าจะ 8 ปีเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีช่องอีกหน่อยเขาจะวางแบบแก้วได้ ปกติก็จะมีชาของเรา แล้วก็กาแฟของพี่ฮอนะคะ แล้วก็วางไว้อย่างนี้ แล้วก็จะมีพวกแอลกอฮอล์กระดาษซับมันนะคะ แล้วก็มีน้ำหอมของลังโคมหรือน้ำหอมของอะไรอย่างเงี้ย อย่างคิวเพรสอันเนี้ยก็ใช้ดีมากแต่ว่าหมดแล้วเราก็ลังโคมมาไว้นะคะ แล้วก็เศษกระดาษทิชชู่ ลูกอมที่อยู่มานานแสนนานแล้วนะคะ อันนี้ก็คือตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้อะแล้วก็จะมีลิปมันนะคะ อันนี้ของไอตาบิวตี้เนาะอยู่ตรงนี้ด้วยแต่ว่าหมดแล้วใกล้หมดแล้ว แล้วก็ยาดมนะคะ นี่ต้องมีคือมีทุกจุดยาดมเนี่ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราอ่ะอยู่ในรถแล้วเราทำตลอดคือสมัยก่อนอ่ะแก้วก็ขับรถเองนะคะ แต่ว่าหลังๆเนี่ยมีพี่ฮอมีสามีมาขับให้เราก็ไม่ต้องขับรถเอง แก้วก็เลยมีเวลาแต่งหน้าบนรถค่ะ แต่งหน้าบนรถเนี่ยต้องเอื้อมหน่อย นี่เราก็จะมีกระเป๋าคู่ใจนะคะ ที่อยู่บนรถแบบนี้นะคะ บางทีก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ตั้งอยู่ข้างหน้าบ้างข้างหลังบ้างเอาที่หยิบง่ายนะ อันนี้ใครอยากให้เปิดกระเป๋าแต่งหน้าบนรถก็ลองบอกกันนะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาเลย ลูกกิ้งนะคะ ใครที่เลี้ยงแมวเนี่ยก็จะต้องรู้ว่าขนแมวเนี่ยบางทีมันติดเสื้อผ้าเนาะไปงาน แต่ว่าบางทีเนี่ยบางทีเนี่ยก็คือออกไม่หมดหรอกทุกคนแต่เรามีไว้ก็เอาอันที่แบบมันดูใหญ่มันดูเยอะมันดูขนติดเยอะเกินเอาออกนะคะ แล้วก็ทิชชู่เปียกค่ะขาดไม่ได้อันนี้จากวัสันนะใช้ดี ตอนนี้นะคะในรถของเราเนี่ยก็เปิดครบแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีท้ายรถอีก เพราะว่าอันนี้จะเป็นเหมือน5ประตูนะคะ เขาจะมีเปิดข้างหลังได้ก็เดี๋ยวไปดูว่าข้างหลังมีอะไรแต่คือพี่ฮอเขาดูแลรถโอเคนะคะ คือถึงรกยังไงมันก็ยังดูไม่ได้รกมากขนาดนั้นก็จะมีฝั่งนู้นนะคะ เอาไว้เหรียญเนาะเพราะว่าอะไรเอาไว้ทำอะไรฮะ
จ่ายค่าทางด่วน
เอาไว้จ่ายค่าทางด่วนสมัยก่อนเรายังไม่ได้ใส่
ใช่
Easy Pass เข้าไปนะคะ
ใช่ครับ
หลังๆก็เอาไว้จ่ายแบบค่าที่จอดรถเวลาเราไปงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาดูข้างหลังกันนะคะ ทุกคนมาแพนมาเลย นี่ เอาไม่มีอะไรเลย มีรองเท้านะคะ อีกคู่หนึ่งแล้วก็รองเท้าพี่ฮอเขาจะชอบใส่แตะก่อนแล้วค่อยมาเปลี่ยน แล้วก็มีร่มใสอันนี้นะคะ แล้วก็มีถุงไว้ช้อปปิ้งหลังๆเนี่ยคือช็อปของเข้าบ้านก็พยายามแบบมีถุงไว้ เพราะว่าเราไปช้อปปิ้งอ่ะก็พยายามหยิบถุงแต่บางทีมันลืม แต่ก็เนี่ยพกไว้จริงๆอ่ะข้างหลังรกกว่านี้อีกนะ แต่ว่าเราอ่ะเอามาดูได้ไหม เราอะเอานี่เราเอาของข้างหลังนะคะมาไว้ตรงนี้ เพราะว่าเนี่ยตั้งแต่ย้ายบ้านมาก็คือวางไว้ตรงนี้สักพักหนึ่งแล้วแหละรองเท้าที่ไม่ค่อยได้ใส่อะไรประมาณนี้นะคะ และนี่นะคะก็คือการเปิดรถของแก้วที่ใช้มายาวนาน 8 ปีนะคะ ทุกคนก็เป็นช่วงเวลาที่ยาวมากๆ เพราะว่าเราย้ายที่อยู่กับรถคันนี้มาค่อนข้างเยอะแล้ว เพราะว่าคันนี้เนี่ยอยู่ตั้งแต่หอพักของแก้วเลยนะคะ ตั้งแต่เรียนอะก็คือหอพักหน้ามหาลัยนะคะ จนไปอพาร์ตเมนต์แล้วก็คอนโดบ้านแล้วก็บ้านนะคะ คือยาวนานมากจริงนะคะ 8 ปีแล้วก็อยู่กันมานานแล้วคิดว่าจะอยู่กับน้องไปอีกเรื่อยๆนะคะ จนเขาจะแก่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ นี่มาด้า2 จัน